Hello everyone กลับมาอีกครั้งหนึ่งในดอภาคสอง door floor two การบุกเหมืองร้างนะครับ พยายามไปฝึกมาตายไปอื้อซ่าเลยบอกให้ แต่ก็ยังไม่เคลียร์สักที เดี๋ยววันนี้มารออีกทีสิ เราจะมีเวลาอีกสิบกว่าวิ รอก่อนว่าเผื่อจะมีใครอยากจะเล่นกับเราด้วย ร่วมทางกันไหมเอ่ย อ่ะ ท่าทางต้องฉายเดี่ยวสละสิทธิ์ตัวเอง นี่โฉมใหม่นะครับ นี่ เท่ไม่เบา เสื้อยีนซะด้วย เอาล่ะ เราไปลุยเหมืองกันดีกว่าทุกคน ภารกิจ ยากเหลือเกิน ต้องบอกว่าโคตรยาก ยากกว่าภาคหนึ่งเยอะเลย เอาจริง บอสออกบ่อย ปีศาจตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมด้วย เพ่นพ่านกันหมด ปีศาจว่ายี่สิบกว่าตัว โคตรโหด อ่ะกำลังโหลดนะจ๊ะ ใครที่ชอบก็ overhead เหมือนเดิม Subscribe ไลค์แชร์ ตามอัธยาศัยไม่บังคับแต่อย่างใด ใครอยากไลค์ก็ไลค์ ไม่ไลค์ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันอยู่แล้ว เอาล่ะ โหลดนานไปหน่อย ขออภัย เมื่อไหร่จะตัด cutscene วะเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนครับ พี่โอกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการจัดออฟฟิศตัว stream เกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีขาดหายไปบ้าง อย่าว่ากันละกันนะ เอาล่ะ เสียงมาแล้ว เสียงมา เสียงมา ยืนยันเล่นคนเดียวมา ลงลิฟต์แบบนี้ ปุ้ง The Mine เหมืองนรก นี่ ให้เสียงภาษาไทยด้วย พี่โอเองเนี่ยแหละครับ ไป ลุย ตอนต่อจากภาคที่แล้ว หนีเจ้าฟิกก็ลงมา อ่า เจอไฟแช็กก่อนแล้วครับ อ้าว เอามาทำไมก่อน เปิดมาก็ให้ ให้พาสเตอร์เลยไง ลางไม่ดี ทำอะไรไม่เป็นมงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย เดี๋ยวก่อน หาของแป๊บ อยู่งี้ป่าวะ อ่า โอเค มีอย่างนี้ค่อยชื่น เอาตรงนี้ไม่มีเว้ย เฮ้ย แปลก นะ ตอนนี้เราต้องหาอีกอันนึงใช่ไหม อยู่ไหนสิ นี่ไงแหละ เจอแล้วตัวเอง พี่โอลุยเดี่ยวเนี่ยพี่โอจะไม่ซื้ออะไรนะครับ ไปกันแบบสดๆ บทไม่มีแบบนี้แหละ มา ปึ๋ง ปึ๋ง สับคันโยก ให้เรียบร้อย ลุยกันเลยดีกว่า เรากำลังจะเข้า นี่ยังไม่เข้าประตูแรกเลยนะ เอาตรงๆนะ บอกได้เลยว่า โคตร ยากยากขึ้นเยอะนะ ยากขึ้นเยอะสำหรับ สำหรับภาคนี้ อ่ะ ปุ๊บ กดสวิตช์ gate power นี่ พลังประตู บ้าเหรอ หนึ่งร้อยหนึ่ง วันโอวัน เอ่อ เดี๋ยวนะ เราต้องสลับทางนี้เอ้ย ไอ้เจ้านี่มาต้อนรับเลยเหรอไง หวัดดีประชาสัมพันธ์ นี่ ไปซะ ไป ไป นั่นแหละ มีอะไรไหม มีอะไรแจกไหมตรงนี้ มีอะไรแจก อุ้ย เดี๋ยวนะ ข้างบนอะไร อ๋อ ไม่มีอะไร มีอะไรแจกหนูไหม ตอนนี้โอ้อะไรอะ โอ้ ปาสเตอร์ โอ้ยตกใจหมด หืม ไม่มีอะไรไปดีกว่า ตอนนี้มีไฟแช็กแล้วก็มี อ่า ไฟฉุกเฉินอยู่อีกสามอันนะครับ ก็น่าจะพออยู่นะ ไปเอาละเติมอะไรอีกเนี่ย พนักงานต้อนรับ ตาม service เอ่อร้อยสองเดี๋ยวนะ ขอดูของเช็คของก่อน มาคนเดียวของมันก็จำเป็นนิดหน่อยเอ้ยทองว่ะโอ้โห เอาละลุยประตูร้อยสองบรา ร้อยสองร้อยสองปึ๊บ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 ไม่มีอะไร หาของเก็บไปเรื่อยตอนนี้ฟาร์มของไปเรื่อยหลงมาในเหมืองนี่แหละไม่มีอะไร อุ๊ยโอ้ถ่านปะโถเอ้ย ถ้ามีไฟฉายก็ได้อยู่ร้อยสามมีหีบไหมอ่ามีหีบเอ้ยโอ้โหซองปัตเตอร์ ทีอะไรเงี้ยมี เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ ไอ้นี่ไง ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง ไม่เปลืองแกหรอกเอ้ยเดี๋ยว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 กี่ตัววะ เดี๋ยวเฮ้ยหายไปหรอ พูดเลยร้อยสี่ไปลุย อีกแล้วได้ยินเสียง อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ หลอนเหมือนกันเนี่ย ไหนไอ้เจ้านี่อยู่ไหนปึ๊บปึ๊บ มองทางบนก่อน เนี่ยเนี่ยไอเนี่ย รำคาญจริงตัวเองจ่อๆอย่างงี้ ยิงสักทีหนึ่งนี่เนี่ยยิงด้วยไฟแบบไฟฉุกเฉิน ยังมีอีกเหรอวะ เดี๋ยวตัวเองใจเย็น เปาะก่อนนี่ไงไม่มีละโอเคลุยได้ ใช้ไฟแช็กกันอุ๊ยอะไรวะเนี่ย เอาละ ปิดไฟเปลืองไฟ ต้องช่วยกันประหยัดไฟนะครับ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะไหนดูสิ เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้เนาะเอ้ยไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว jump scare ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เกลียดไปจริง โอ้โหมึนเลย มึนตึบ โอ้โห jump scare เฉยเลยเว้ย แหม่เกลียดไอ้เจ้านี่จริงๆมันซ่อนตัว โอ้โหประตูเออยังมีอีกเหรอ ไม่เอาสิตัวเอง เฮ้ยตรงนี้มีของปะ ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เรามี เรามีซองยาปัตเตอร์อยู่ ก็น่าจะอุ๊ยอะไรอีกเนี่ย บอกแล้วว่า บอกแล้วว่าภาคนี้ ปีศาจอย่างเยอะโคตรเยอะ อะไรเยอะแยะเนี่ยเนี่ยพนักงานต้อนรับอืม อะไรวะเนี่ยเยอะจริงๆตู้เปล่าไม่มีอะไรเลยพ่อคุณเปิดมาไหมวะเนี่ย เดี๋ยว ไม่ซิปโป้สักทีหนึ่งปึ้ง มีอะไรเปล่า หวัดดีฮะ มีเสียงหัวเราะอีกแล้ว เดี๋ยวมัน jump scare เอ๊ะใช่ป่าวะตกใจหมดไม่ใช่ เนี่ยมีเสียงหัวเราะอีกแล้วเอ๊ะ ใช่วะ โป๊ะเชะไม่มีอะไร เดี๋ยว ทางตันนี่ละตู เอ่อไปไงวะ บาบอสุดแล้วตอนนี้เอ้าตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ร้อยห้านี่เหรอ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะร้อยห้า เราไปแล้วนี่น่ะ ก็เรามาตรงนี้นี่น่ะ ข้างบนแน่เลย อ่า อุ๊ยเสียงอะไร ร้อยห้าร้อยห้าเราต้องไปร้อยหกใช่ไหมตัวเอง ปึ๊บอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวไม่ใช่ว่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยหลงแล้วเนี่ย ไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว เออหลงแล้วครับทุกคน อ่านี่ไงร้อยหกปะโถเอ้ย นี่ไงไอ้นี่อีกแล้วไอ้นู่นด้วยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหโคตรโหดเลย มาแบบต้อนรับพร้อมกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ตัวเอง เดี๋ยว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 หลบนี่หลบนี่โอ้ยกูว่าแล้วนี่ไง จะหลบยังไงวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหต้องมองพื้นมองพื้นมองพื้น ว้าเปิดประตูแล้วเนี่ยร้อยเจ็ด โอ้น่วมบอกเลยว่ารอบนี้น่วม ต้อนรับกันดุเดือดมาก ร้อยเจ็ดละเดี๋ยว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  ไม่ใช่เรื่องดีแล้วอย่างงี้เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเอาเกาะเอียะก่อน โอเค เออเติมพลังก่อน ร้อย อุ้ยยังมีอีกเหรอ ร้อยแปดมันเยอะจังวะ อยู่ไหนวะเนี่ยนู่นไง ไม่มันเพียบจังวะ เอ้ย โอ้โหโคตรเยอะ มีอีกไหมเนี่ยนั่นอีกโอ้โหเดี๋ยวนะ มันเยอะจังวะ โอ้โหทำยังไงดีเนี่ย ลากรถเข็นก่อนปุ้งไว้นู่น ฉันเห็นแกนะเว้ยเฮ้ยฉันเห็นแกนะ อย่านะ อ้าวรถเข็นไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยอะไรวะมาไปนี่รถเข็นทางนี้โอเค โอ้ยตกใจหมด ร้อยเก้าโอ้โหไม่ให้เก็บโอ้โห ละตัวนี้เจอตัวนั้น โคตรโหดเลย รอบนี้บอกตรงว่าโหดจริงมีหกอันวะ เอาละมีก็ อะไรมาใจเยอะขนาดนั้นวะ ไอ้เจ้าตัวร้อยสิบแล้วไป เออมา ได้แค่คำรามนั่นแหละเองอะ โหยากจริงยากจริงบอกเลยว่ายากจริง ลากไปลากไป จริงๆน่าจะเข็นนี่หล่นหล่นทับมันก็ได้นะ เอาไปไปไม่ได้วะเดี๋ยว อะไรเนี่ย มีประตูนั่นด้วย ใจเย็นๆสิสู่เจ้า นี่คือประตูที่ร้อยสิบนะครับ เข็นรถเข็นไปทับหัวมันไม่ได้ไงวะ ไปไปไปร้อยสิบเอ็ดไปลุย เดี๋ยวเฮ้ยของของต้องมี ของมันต้องมี เอาละครับปุ๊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 บ ยาวไปยาวไปเอ้ยของน่าจะ น่ามีอะไรสักอย่างมั้ง มีว่ะมีว่ะมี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  ร้อยสิบเอ็ดปุ๊บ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 มีของดีๆไหมโอ้โห ทีอย่างเงี้ยไฟเพียบ โอ้ ตรงยาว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 ไม่เสียเวลาร้อยสิบสอง เก๊พวกนี้เปิดหน่อยดีกว่า โอ้โหไฟคราวนี้ไฟเยอะ ไฟจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรเก็บตังค์ฟาร์มตังค์ด้วยแล้วกัน เผื่อเล่นไม่ผ่านโอ๊ยกดผิด แม่ เผื่อรอบหน้าเล่นจะได้มีตรงมีตังค์โอ้โห ถ่านไฟฉายถ่านไฟเก่า ไม่มีอะไรเลย ร้อยสิบสามไปลุย มาละ ไปลุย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 โป๊ะปังโป๊ะปังมาลุย ร้อยสิบห้าโอ้โหเพียบ อะไรวะเนี่ย โหโคตรเยอะ โห อะไรเนี่ยโอ้โหวันนี้ ทำไมมันพร้อมใจกันมาจังวะ นี่พร้อมใจกันมาเกินไปปะเนี่ย โอ้โหห้องไฟอีกร้อยเจ็ดไป ไปเอาพนักงานต้อนรับมาอีกแล้วร้อยสิบแปดมา หุย โคตรเยอะ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย อีกแล้วเหรอ นี่เองจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรข้าหรือไงเนี่ยฮะ ร้อยสิบเก้าไปเจอเจ้ากรรมนายเวรอีกแล้วเมื่อกี้ ตามไม่ลดละร้อยสิบเก้าไปร้อยยี่สิบ โอ้โห ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบอันไหนวะ ร้อยยี่สิบนี่ไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นตัวเอง เดี๋ยว เดี๋ยวสิต่อยนี่มียันป้องกันนะตัวเอง โหเมื่อกี้มันวิ่งมาเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไปไหนแล้วเนี่ยไปนู่นแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะ มานี่แล้วมานี่แล้วถอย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  ไอเสือถอย ไปไปเฮ้ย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  อย่าหยุดดิ อย่าหยุดดิ อย่าหยุดดิเอ้ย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 สวยแล้วไง อย่านะอย่านะ ไปนู่นแล้วปึ๊บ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 ไปละร้อยยี่สิบเอ็ด ว้าวโอเคพ้น อุ๊ยอะไรเนี่ยตกใจหมด โอ้ยบ้าบอยสุด ตกใจหมดเลย อ่าไปลุยต่อ ปงเชงเก็บนี่ก่อน เอออ้าวเฮ้ยเต็มเหรอคืออะไรวะ เออ ไปไหนต่อเนี่ยประตูไหนวะเนี่ยชิปเป่งละงานเข้า เอ่อร้อยยี่สิบสองกับร้อยยี่สิบสามมันเหรอ ชิปเป่งละ เดี๋ยวนะ ร้อยยี่สิบสองดิโถเอ้ยกลัวอะไรอ่ะ เออนี่ร้อยยี่สิบสองอยู่นี่ เถอะ อย่ามาหลอก มุกนี้เด็กๆเฉมๆร้อยยี่สิบสองไปแล้ว เออร้อยยี่สิบสามมาลุยมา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา มาแล้วมาแล้ว เว็บปึ๊บร้อยยี่สิบสามไปแล้วครับ โยนไฟตามหลังเลยปุ๊บนี่แน่ฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงนี้ นี่ไปลุยร้อยยี่สิบสี่ ปึ๋งมีอะไรไหม เฮ้ยเสียวข้างบนนะฮะ ร้อยยี่สิบสี่ปุ๊บเอ้ยมีปัตเตอร์ว่ะ ยังคำรามถึงนี่เลยเหรอ โอ้พี่โหดมาก อ่าโอเค จัดว่าแจ๋วร้อยยี่สิบห้าแล้วโอเค โยนไปปุ๊บ อือหือร้อยยี่สิบห้ามีอะไร เก็บของกันช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วง เป็นช่วงฟาร์มของครับ มีอะไรไหมเนี่ยร้อยยี่สิบห้าแล้วเหรอ ไปลุยยาว ปึ๋งอ่าร้อยยี่สิบหกอยู่ตรงนู้น ไม่มีปัญหาสบายสบายอย่างนี้ทางตรงๆนี่ รู้เรื่องรู้เหลือง เดี๋ยวดิยังไม่ได้เปิดเลยเปิดให้เลยเหรอร้อยยี่สิบหก เยอะไปปะ เยอะไปปะตัวเอง ไอ้ข้างบนต้องมีแน่ๆเลย ร้อยยี่สิบหกปึ๊บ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  เอาอีกละ พี่โอหาร้อยยี่สิบเจ็ดครับนั่นไงร้อยยี่สิบเจ็ดไปลุย ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วต้องไปหาร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมทุกคนอุ๊ยอะไรอีกเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรอะ หาร้อยยี่สิบแปดกันมาหนึ่ง หาร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปดไหนร้อยยี่สิบแปด อุ๊ยอะไรอะ เฮ้ยมีฟิลว่ะ โอเค งั้นอันนี้ไม่น่าหลง โอเค มาใส่ฟิว เนี่ยไอไอเสียงหัวเราะแบบเนี้ย เกลียดมันจริง ปึ๊บอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนตัวเองฟึบหมงเขาให้ อยู่ไหนวะเนี่ย เออไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอได้ไม่มีปัญหา อ้าวเฮ้ย ไหนอะก็ลงแล้วนี่ โอเค เอ่อปึ๊บโอ้โห มาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคเจอละ ปึ๊บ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  กดผิดต้องกดค้างไว้โอเคเอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรอีกแล้ว บ้าบอที่สุด ไปปีนขึ้นไป ปึ๊บ ไม่โอเค ลุย มามีอะไรให้เก็บไหม ปึ๊บกดสวิตช์ gate power ตอนนี้ไฟฉุกเฉินมีอยู่แปด แล้วก็มีอ่า ไอ้ไฟแช็กนี่มันเติมน้ำมันได้ป่าวะมันเติมถ่านได้ป่าวะ ไม่แน่ใจ ไปลุย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ประตูอะไรอะ ร้อยยี่สิบแปดนะโอเค เฮ้ยอะไรอะไรอะไรตกใจตกใจ ร้อยยี่สิบแปด โอ้ยนี่ไงเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะ ไม่ได้อ่ะ อ๋อไอ้นี่มันมันมันเติมไม่ได้ใช่ไหมใช้แล้วทิ้งเลย ร้อยยี่สิบเก้าลุย ร้อยยี่สิบเก้าลุยปึ๊บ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  ต้องหาร้อยสามสิบใช่ไหมเดี๋ยวสำรวจด้านบนก่อน ด้านบนมีลาย ปึ๊บอะไรวะเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกละพนักงานต้อนรับแน่ๆนั่นไง เสียงแบบนี้ร้อยสามสิบอยู่ไหนร้อยสามสิบอยู่นี่วะ เดี๋ยวนะแต่ข้างล่างมันจะมีอะไรป่ะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอ ขอลงไป survey นิดนึงก่อน คาใจ อาจจะมี item ดีๆ drop ก็ได้ใครจะรู้ล่ะ ปึ๊บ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 นี่เนี่ย มีไหม item ดีๆ drop drop เนี่ยมีไหม คุณหลอกดาว หืม คุณหลอกดาว ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกไม่เป็นไรสบายสบาย ร้อยสามสิบมาลุยต่อ เอาแล้วไงโป้งปังโป้งปังแล้วไงอะไรวะ เอาอีกแล้วเจ้ากรรมนายเวรอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงว่าแล้วไงมันอยู่หลังประตูปะโถเอ้ย อื้อหือ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ โยนไปก่อนโยนไปอันหนึ่งก่อน แปะสักอันหนึ่ง บ้าบอที่สุด เออ โอ้รอบนี้ปีศาจออกเยอะมากนะครับทุกคน ต้องบอกบอกเลยว่าปีศาจออกเยอะมาก monster ออกแบบแบบไม่ให้พักเลยอะ ร้อยสามเอ็ดไปแล้ว อีกแล้วเหรอนี่ไง เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไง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 วุบฮึบโอ้โห โอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป อุ้ยตกใจหมดเลย ยังไงตกใจ หูเกือบไม่ทันนะ โอ้ย อีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกแล้ว โห โคตรโหดเลย เอานะได้อยู่ ไปลุยบรา ดูเดือดมาก ไปไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่ป่ะ ร้อยสามสามเอาแล้วไงโอ้ย อะไรวะเนี่ย ร้อยสามสามไปหาร้อยสามโอ้โหเยอะเยอะ โยนไปนู่นนอนไงร้อยสามสี่ไปแล้ว เฮ้ยโคตรเยอะ โอ้ เยอะมากเยอะมาก เมื่อกี้ร้อยสามสี่ใช่ไหม อ้าวทางตันอีกอะไรวะเนี่ย โอ้ ของให้มาแต่ละอย่าง ที่อ่ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอ่อ ทางนี้ขึ้นไปได้ข้างบน ทางนี้มีห้องเอาห้องก่อนแล้วกัน เออ โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกโอ้ยากว่ะรอบนี้บอกเลยว่ายากจริง ยากแท้ยากแท้ โอ้ไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย เฮ้ยแต่โอ๊ย แมงมุมยังมีอะรอบเนี้ยโอ้โหโคตรโหดอะ โดนทุกตัวแล้วเนี่ย โอ้โหโดนโดนเยอะมากอันนี้ เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรวะไม่มีอะไรมีถ่านถ่านนึงเราใช้ไม่ได้ เดี๋ยว ปีนมึงบนกันได้ปะ โดนทุกตัวรอบนี้บอกเลยว่าโดนทุกตัว เข้าทุกตัวครับตรงๆ โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห รอบนี้คือเหมาะกับการที่มากับเพื่อนมากรอบนี้ไม่เหมาะกับการมาคนเดียวเลยอะ เดี๋ยวนะตึ๊ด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  แมลงก็เยอะ โอ้ยนี่อะไรวะ ไม่มีอะไร มีประตูแต่ไม่มีอะไรประตูมีมีประตู มีอะไรอีกไหมไหนดูซิ แล้วฟิลมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้วหนึ่ง โอ้โหมาอยู่อยู่ที่เดียวกัน สวรรค์ช่างแกล้งบอกเลย กรณีแบบนี้สวรรค์ช่างแกล้งมาก มา ใส่ฟิล อ้าวมีสามอันเหรอ เฮ้ย มีสามอันเหรอ พูดไปเล่นนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ทุกอย่างจริง เอาทุกอย่างจริงวันเนี้ย โอ้โหไม่ได้อีก Everything Jingle Bell อีกอันนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เปล่าวะไม่มี ไม่มีอ่ะห้องนี้ไม่มีหวัดดีพี่ตาแดง เออมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่แน่ๆเอาหวัดดีพนักงานต้อนรับแถวๆนี้แหละนี่ไง เจอละ โอ้กว่าจะเจอ เล้าลานมากอะ ฟาร์มเลยแล้วกัน นี่มีของมีอะไรมา เอาให้หมดช่วงนี้แฮปให้หมดวิมีกล่อง กล่องมักดี กล่องมักจะมีของดีส่วนตู้มักจะมีของกาก เอ่อเก๊ะก็ได้เก๊ะก็ถ้ามันมีของมันก็ดีแหละ แต่กล่องนี่ชัวร์อุ๊ยทองว่ะไปลุย โหมาคนเดียวนี่ก็เอาเรื่องนะ ประตูที่เท่าไหร่วะเนี่ยต้องจำดีๆนะตอนเนี้ยปึ๊บ ลุย gate power เปิดประตูซะ ร้อยสามห้าแล้วครับไปลุย ร้อยสามห้าแล้วเอาละเจ้าที่แรงจริง เหมืองนี้เจ้าที่แรง <laughs> นี่ชื่อตอน ชื่อตอนเหมืองนี้เจ้าที่แรงแน่นอน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ร้อยร้อยเท่าไหร่วะเดี๋ยวลืมลืมลืม ร้อยสามห้าโอเค ร้อยสามห้าไปแล้วสามหก เอ่อร้อยสามหกอยู่ไหนอะ ร้อยสามหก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 อยู่ไหนวะร้อยสามหกร้อยสามหกไม่มี ต้องไปทางนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวนะแล้วไม่มีรถรางนี้ด้วยวะ ร้อยสามเอ้ยอีกละ นี่ไงร้อยสามหกไปลุย เอาอีกละโอ้โห เหมืองนี้เจ้าที่แรง โห เหมืองนี้เจ้าที่แรงครับ เจอเจ้าฮอลส์ มา มาอีกแล้วตรงนั้นข้างหน้ามีน้ำด้วย ข้างหน้ามีน้ำว่ะ โอ้ยไปไงเนี่ย เอาไงวะเนี่ยด้านไหนอะ เฮ้ยโดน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  ติดติดแงกแงกแงกติดโอ้โหติดติดติดรถราง เอ้าเฮ้ยรถราง เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโดนว่ะ ติดรถรางอ่ะ โอ้ยไม่ได้ว่ะติดรถราง สวยเลยทำอะไรไม่ได้ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้เวรกรรมเหมืองนี้เจ้าที่แรง โอ้ยอ่ะโอเคประมาณนี้ครับพยายามแล้วนะ มาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยเหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่ครับพี่โอจะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้เลยโอเคไปละสวัสดีครับ